เอาเลเข้ามาเลเข้ามา
เดี๋ยวลูกทีมของปอนอยู่ด้านนู้นเลย
Welcome Welcome ยินดีต้อนรับฮะ
มามาลูกทีมผมมาฝั่งนี้มาเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมนี้ง่ายมาก
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ที่สุดเลย
ง่ายที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้เล่นพร้อมกันเลยเล่นแข่งกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีคำนะฮะที่ที่ให้ปอนกับภูวินเนี่ยเป็นคนที่บอกกับลูกทีมว่าคำนั้นคือคำอะไรโดยการใบ้แล้วทั้งสองคนนะครับของแต่ละทีมเนี่ยจะต้องทำการจัดแจงเจ้าแฟนต้าแล้วก็เทสโต้เนี่ยให้มันกลายเป็นรูปนั้นให้ได้อ่าอย่างเช่นถ้าผมพูดว่าเอ่อถ้าคำใบ้ของมันคือคำว่าหัวใจก็อาจจะต้องทำให้เทสโต้กับแฟนต้ากลายเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะเอางี้ถ้าอย่างนั้น ขอคำเลยมันแบบ master ไปกับแฟนต้า X เทสโต้เลยนะฮะนี่คือเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเบอร์หนึ่งนี่ให้ทุกคนได้ดูนะยกเว้นคนที่นี่เดี๋ยวให้ปอนภูวินมาอยู่นี่
ครับ
คำแรกของเราคือคำนี้ฮะเออ
โอเคเลย
คำนี้ไหนลองใบ้ลูกทีมเราซิว่าภายในหนึ่งคำนะว่าคำนี้แปลว่าอะไรให้
ข้างหลังเห็นกันใช่ไหม
ให้คนละคำให้คนละคำ
อ่ะ
ใช้ใส่ของอ่ะ
สะพายครับ
อ่าใช้ใส่ของและสะพายนะฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวใบ้ให้ว่ารูปนี้เนี่ยมีอย่าหนีสิภูวิน
ครับ
อย่าหนีสิ
ครับผม
โอเคอยากดู
ครับ
มีแฟนต้าสามขวดเทสโต้สี่ขวด
ครับ ครับผม
นะฮะเฮ้ยคล้ายๆนะคล้ายๆ
คล้ายๆแต่ว่ายังไม่
คล้ายคล้ายคล้าย
ไม่โดน
ยัง
แต่ยังไม่โดนเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนนะ
ใกล้แล้ว มันใส่ของแล้วมันสะพาย
ใส่ของแล้วสะพาย
อันนี้เหมือนไหมภูวินคล้ายอยู่นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่
อ่ะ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 
ใกล้แล้ว
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกแบบนึงอีกแบบนึง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยก็ก็ได้นะ
ก็ได้นะ
อันนี้ลูกทีมปอนใช่ไหม
ครับ
ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับเป็นของทีมปอนที่ได้ไป
Congratulations
เดี๋ยวให้ดูเฉลยนี่
กระเป๋า
กระเป๋านะฮะคือคำว่ากระเป๋านั่นเองนะเออแต่อันนี้ก็ยากแต่จริงๆตอนแรกก็เหมือนกระเป๋านะ
อันนี้จริงๆเราก็ได้ด้วยคำใบ้ที่ให้เนาะสะพายกับถือของอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกระเป๋าที่แบบใส่ไปเรียนกระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้ เออ
อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอ่ะให้ทีมปอนไปแล้วกัน
ครับ
นะครับไปสู่ข้อต่อไปต้องบอกเลยว่านี่คือเกมที่
โอ้โห
ทำหันกันด้วย
โอเค
โห
ทีมที่ชนะเรามีของรางวัลพิเศษด้วยนะ
<laughs> ยังไงจ๊ะ
โห ยากละ
เอาคุณ
หนึ่ง
คุณใบ้ก่อนเลยคุณใบ้ก่อนเลย
<laughs> เป่าฟู่ เป่าฟู่คืออะไร
คอปเตอร์ไม้ไผ่
คอปเตอร์ไม้ไผ่ เออ มันลักษณะท่าทางคล้ายกับอะไรอะ
คล้ายๆกัน
คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วเป่า
คอปเตอร์ไม้ไผ่
อันนี้ใช้แฟนต้าสองเทสโต้สี่พอ
ถืออย่างเงี้ยแล้วก็เป่าฟู่ฟู่ฟู่ไปเรื่อย
แฟนต้าสองเทสโต้สี่
ใช่ เมื่อกี้คนข้างหลังตะโกนมาเป็นแผลหรือเปล่าพี่ถึงได้เป่าฟู่ให้ฟู่ฟู่หายไวๆนะอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะ เฮ้ย
ๆเฮ้ย
วิ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้ก่อนอะ
เฮ้ยผมดูไม่ทันเลยอ่ะ
เมื่อกี้ดูไม่ทันอะเออ
ผมดูไม่ทันเลยแต่ผมมามัวแต่ดูวิกกี้วินนี่วิกกี้ใช่ไหม
ในคนดูได้ดูไหมเมื่อกี้ทุกคนได้เห็นบ้างว่าใครทำเสร็จก่อน
ผมรู้สึกว่าวิกกี้
ไม่เห็นหรอ
ของทีมภูวินจะเสร็จนะจะเสร็จก่อนนะ
เอาฝั่งนี้เสร็จก่อนเหรอ
ใช่
อ่ะ
อ่ะด้วย
ข้างล่างข้างล่างพอได้เห็นกันไหมครับ
เราเอา
อันนี้เสร็จก่อนนะเสร็จก่อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม
เออเอาตามใจพิธีกรเลยนะฮะทีมของภูวินตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งโอ้เพลงมันว่ะเฉลยก็คือกังหันกังหันเป่า
อ่า โอเค
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ฟู่ ใกล้เคียงใกล้เคียงทุกคนนะฮะ
เคียงทั้งสองคน
เสมอกันไปมันจะได้มันๆนะตัดสินกันที่คำที่สาม
อันที่สามอันที่สามน่าจะยากหน่อยอันเนี้ย
คำที่สามนะครับ
อันนี้ก็จะยากหน่อยหน่อย
โอ้โห
โอ้ยคำที่สามนะครับ
คำใบ้ของที่สามคืออะไรครับภูวิน
ไอรอนแมนนะ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนพูดหน่อย
Iron Man โอเค
Transformer
อ่า
เออ
ไอรอนแมนกับ Transformer เป็นอะไร
เออมันมีความมันมีส่วนไหนที่มัน common กันโหวิกกี้
เกือบเกือบเกือบ
อยู่แบบ so creative อ่ะเฮ้ย
เกือบเกือบ ประกอบไปด้วย
ดูดิวิกกี้
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย
เทสโต้สี่แฟนต้าสี่
อุ้ย
แต่ว่าเหมือนโอเค
อืมเหมือนฝั่งนี้จะเหมือนกว่าเนาะ
คือฝั่งของภูวินเนี่ยจะมีความเอ่อเทสโตอันล่างเนี่ยจะโผล่มาเป็นเหมือนอวัยวะส่วนเกินนิดนึงมันดูแบบเอ๊ะวิกกี้ what is this
Transformer มันจะแบบไม่ได้สมมาตรกันมาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
มันจะไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
อ๋อ
ไม่ต้อง symmetry กันมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูของฝั่งปอนบ้าง
ครับ
อันนี้คือมีความ lean lean
ลีลีน
ผอมๆเออให้ยากจังเลยอ่ะทีมงานฮะ
ให้ทีมงานตัดสิน
เดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวเรายึดจากโจทย์แล้วกันนะยึดจากโจทย์ตัวนี้นะ
ครับผม
โอ้
พอยึดจากโจทย์อันนี้แล้วเนี่ย รู้สึกจะเหมือนกับทีมปอนมากกว่าเนาะ อันนี้ทุกคนว่ายังไงบ้างฮะ โอเค ให้เถอะ <laughs> โอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นความใกล้เคียงกันนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ต้องขอให้เป็นทีมของน้องปอ
เย
น้
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยนะฮะ ก็ทั้งสองทีมนะครับยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชนะนะฮะทีมของปอนนะครับ จะมีเสื้อแล้วก็รูปโพลารอยด์นะครับ พร้อมกับลายเซ็นจากปอนภูวินให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปแก๊งผู้ชนะก่อนนะฮะ แต่ว่าพิกกี้ you you did a great job แล้วนะ คือกูใส่ passion เข้าไปในเกมนี้มาก ๆ เลยอ่ะ นี่ฮะ ตอนแรกนึกว่ามีเสื้อให้ตัวเดียวจะไปตัดแบ่งกันซะอีก มีสองตัวนะ แล้วก็มีโพลารอยด์ทั้งสองรูปเลย นี่คือทีมชนะของเรานะฮะ เกมนี้อย่าไปเล่นเอาซีเรียส ลองเอาความสนุกสนานขำๆ แต่หุ่นยนต์ของทีมนี้ก็ใช่ย่อยนะ ชอบตรงความแบบไม่สมมาตรไม่จำเป็นหรอกนะฮะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับทีมของน้องภูวินนะครับ ก็รับรางวัลปลอบใจนะครับ เป็นรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นจากปอนภูวินเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าเสื้อจะไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อต่อ ยินดีด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าผ่านไปกิจกรรมหนึ่งก็ความไฮความมันของ